ช่วงท้ายเดือนชะบาน เตรียมตัวเข้าสู่เขาเรียกโค้งสุดท้ายก่อนถึงรอมฎอน ก็ต้องรณรงค์กัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานโดยท่านซัลมานอัลฟาริซี ท่านซาอิดอิบนุลมุซัยยิบบันทึกไว้ในตำราของท่าน ท่านซัลมานเล่าให้พวกเราฟังต้นนี้ยาวหน่อยนะครับแต่ไปให้กระชับที่สุด ท่านซัลมานบอกว่าขอตบนารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟีอาคิรยามินมินชะบานะท่านรอซูลขึ้นคุตบะห์กับพวกเราในวันหนึ่งช่วงท้ายเดือนชะบานอ่านคุตบะห์ เนี่ย ผู้ประกาศธรรมะประจำชุมชนผมแปลเองอัลคอตีบเนี่ย ท่านอิหม่ามแปลว่าผู้บัญชาการชุมชน ท่านคอเตบก็คือรองผู้บัญชาการท่านมุอัซซินก็เป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการ คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดก็เป็นผู้บังคับการผู้บังคับการกันไปว่ากันไป ผมต้องการจะให้เห็นมิติด้วยนะครับว่า ศาสนาวางอะไรเอาไว้ในบุคคลเหล่านี้ อย่างอัลคอตีบเนี่ยผู้ที่ทำหน้าที่ประกาศธรรมะประจำชุมชนผู้ชาย ไม่ติดด้วยอุปสรรคอันใด ทุก7 วันต้องมารับฟังท่านนี้อบรมเรื่องศาสนา สำคัญไม่สำคัญล่ะจึงเป็นรองผู้บัญชาการชุมชน ต้องมารับฟังข้อมูลศาสนากลับไปทุก7 วันเนี่ยในรอบสัปดาห์ก็คือมาละหมาดวันศุกร์ ท่านรอซูลกระทำหน้าที่นี้ด้วยพระองค์เอง ท่านซัลมานบอกว่าท่านรอซูลอ่านคุตบะห์ให้พวกเราฟังในช่วงท้ายเดือนชะบานวันหนึ่งก็แปลว่าบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณบรรยากาศอย่างเราตอนนี้ท้ายๆเดือนชะบานแล้ว พระองค์ท่านพูดอย่างนี้ในคุตบะห์ของท่านเนี่ยนะครับยาอัยยูฮันนัสกอดอะซัลละกุมชารุนอะซีมชารุนมุบารักุนฟีฮิไลละตุนค็อยรุนมินอัลฟิชะฮรินญะอะลัลลอฮุซิยามะฮูฟะรีดะตันวะกิยามะไลลิฮิตะตะวะอะ มันตะกรบฟีฮิบิคัศละตินมินัลค็อยริกานะกะมันอัดดาฟะรีดะตันฟีมาซิวะ วะมันอัดดาฟีฮิฟะรีดะตันกานะกะมันอัดดาซะบอีนฟะรีดะตันฟีมาซิวะเอาทีนึงก่อน ประชาชนทั้งหลายกอดอัซัลละกุมแท้จริงแล้วอัซัลละกุมร่มเงาของเดือนอันทรงเกียรติได้แผ่ปกคลุมมาแล้วอัลเราะห์มะตุลอิสลามียะที่รักทุกท่านร่มเงาของเดือนอันยิ่งใหญ่ปกคลุมมาแล้วเงาของสิ่งหนึ่งจะอยู่กว้างกว่าสิ่งนั้น จะยาวกว่าสิ่งนั้น นี่ก็ดูสิครับในเงาของเสาไฟประดับงานเนี่ย ตัวเขาเนี่ยกิ่งไฟเนี่ยนะครับ นี่อยู่เท่าตรงนี้แต่เงานี่ยาวมาเนี่ย เงาของอะไรจะยาวกว่าอันนี้ไม่พิจารณาเงาเที่ยงนะเดี๋ยวจะทักบอกอาจารย์พอเวลาใกล้เที่ยงแล้วมันจะไม่มีเงาในบางประเทศ เทียบกันกับเรื่องเวลาเข้าละหมาด กับบางประเทศอาจจะมีเงาเหลือบ้าง ดวงตะวันคล้อย แต่เอาเป็นว่าภาวะปกติของเงาเงาจะต้องยาวกว่าสิ่งที่มันไปเป็นเงาให้อะ ก็แปลว่าเดือนรอมฎอนยังมาไม่ถึงแต่เงาของรอมฎอนท่านรอซูลจึงอ่านคุตบะห์เทศนาธรรมเนี่ย ประกาศเลยว่าอายุฮันนัสโอ้มนุษยชาติทั้งหลายประชาชนที่รักทั้งหลาย กอดอัซัลละกุมชารุนอาซีม เดือนอันอลังการได้แผ่ร่มเงาปกคลุมมายังพวกท่านทั้งหลายแล้วกอดอัซัลละกุมชารุนอาซีมุนชารุนมุบารอกุนเดือนอันเป็นสิริมงคลยิ่ง ฟีฮิไลละตุนคอยรุนมินอัลฟิชาริน ท่านครูดีนครุฑดำได้บอกท่านตอนเชิญผมขึ้นเวที ในเดือนเดือนนี้มีอยู่หนึ่งรัตติกาล ที่มีความประเสริฐยิ่งกว่า 1,000 เดือนอย่าไปแปลครูดีนพูดถูกเลยนะครับ อย่าไปบอกว่าคือไลลาตุลกอดเนี่ย ประเสริฐเหมือน 1,000 เดือนไม่ใช่นะครับประเสริฐกว่าคอยรุนมิน ต้องแปลว่ากว่าด้วยกุรอานบอกว่ากว่า อันนี้อาจจะเป็นภาษาพูดที่ลื่นไหล ไม่มีนัยยะตำหนินะครับไม่ใช่วิสัยของวิทยากรแต่จะบอกว่าในตัวสำนวนจริงๆต้องบอกว่าประเสริฐกว่า 1,000 เดือนไม่ใช่เท่ากับ 1,000 เดือนมีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น มีเฉพาะในเดือนนี้ร่มเงาปกคลุมรอห์มะตุลอิสลามียะห์มาแล้ว เงามาแล้วครับเงามาถึงก่อนตัวเดือนยังไม่มาเป็นเดือนแห่งความมีสิริมงคลในเดือนนี้เท่านั้นที่มีอยู่หนึ่งรัตติกาลประเสริฐกว่า 1,000 เดือน คำว่าประเสริฐกว่าเนี่ยหมายถึงทำอิบาดะห์ทำคุณงามความดีอะไรเนี่ยนะครับลงไปตรงกับคืนเนี่ย จะประเสริฐ กว่าต้องมาทำอิบาดะห์นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระเป็นเจ้าให้ประชาชนท่านนบีมุฮัมมัด แม้นี่ท่านเล่าก็จะยาวอีกละเอาไว้ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวเดือนรอมฎอนบรรดาศาสนาจารย์ทั้งหลายเขาก็จะต้องหยิบยกยิ่งช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ตะฮัรเราไลลาตัลกัดริ ฟะอินนะฮาวิตรุน พวกท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังท่านรอซูลบอกพวกท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังรัตติกาลแห่งเกียรติยศ ฟะอินนะฮาวิตรุนในพระพจนาบทนี้บอกมันจะมาในรัตติกาลที่เป็นค่ำเลขคี่เป็นคืนเลขคี่คือ21 23 25 27 29มีในเดือนนี้เท่านั้นนักปราชญ์ที่บอกว่าไลลาตุลกอดเกิดขึ้นได้เดือนอื่นที่ไม่ใช่เดือนรอมฎอนมัรญัวอ่อนมาก นักปราชญ์ฝ่ายที่บอกว่าไลลาตุลกอดรหมดไปแล้วเมื่อท่านรอซูลสวรรคตอันนี้ไม่นับเลย ยังคงมีอยู่ไลลาตุลกอดรจวบจนวันกิยามะห์มาถึง แล้วจะกระจุกตัวอยู่ในเดือนรอมฎอนเท่านั้น แต่อิหม่ามชาฟีอีบอกว่าเอาไว้ที่10คืนสุดท้าย ทำความดีเนี่ยนะครับประเสริฐกว่า 1,000 เดือนประชาชนท่านนบีมุฮัมมัดอายุสั้น ที่มาของไลลาตุลกอดรเนี่ยท่านนบีเสียน้ำตามานะครับอินนะอุมมะตี แท้จริงประชาชนของฉันอักซอรุลอุมะมีอามารัน วะอักัลลุฮุมอามาลัน อันนี้ตัฟซีร ฟุตุฮัตซอวีก็มี จะอิงหลักฐานตรงนี้ท่านนบีร้องไห้เลยแล้วก็ปารภกับท่านญิบรีลอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามไปว่า แท้จริงประชาชนของฉันอักซอรสั้นสุดเลย อักซอรุลอุมะมีอามารันอายุสั้นสุด อายุน้อยสุด ประชาชนของนบีท่านใดมีกรอบอายุตามนบีท่านนั้นๆนบีนัวเนี่ย เป็นพันปีอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามนบีมุฮัมมัด62พรรษาปีที่เสียเขาไม่นับ62เพราะจรดเดือนรอเบียอะวันท่านสวรรคตในเดือนพระประสูติของพระองค์ท่านเลย แล้วเดือนรอเบียเดือนที่เท่าไหร่แล้วครับ มุฮัรรอม เดือนที่หนึ่งซอฟัรรอเบียก็เลยปัดเศษก็คือท่านรอซูลก็อิสนานวะซิตตูนะซะนะตัน62ปีประชาชนของท่านนบีมุฮัมมัดส่วนใหญ่จึง62พระองค์ท่านจึงเสียน้ำตาเนี่ยใครทะลุ62ไปแล้วเนี่ยมหาศาลเลย มหาศาลเลยทะลุ7นี่ยิ่งมหาศาลเลย ได้กรอบอายุเฉลี่ยเกินศาสนทูตประจำตนเองอีกอ่ะ เข้าเลข8นี่อภิมหาเลย เข้าเลข9วังผมอ่ะศตวรรษหนึ่งเลยนะ วังผม คุณแม่ของคุณพ่อผมอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ1ศตวรรษกับอีก2ปี อายุท่าน102ท่านนบีร้องไห้ประชาชนของฉันอายุสั้นสุดเลย ว่าอักัลลุฮุมอามาลันดังนั้นผลงานการทำความดีแต่มีที่มานะครับทำไมท่านนบีปรารภอย่างนี้ ผมต้องบริหารจัดการเวลา พออายุน้อยสุด62โดยเฉลี่ย ผลงานความดีก็ต้องน้อยไปด้วยพระองค์ท่านก็จึงน้ำตาเลยอาบพระพักเลยน้ำตาไหลเลย อาบแก้มเลย ท่านญิบรีลนำความกลับมาแจ้งใหม่อับชิรยามุฮัมมัด มุฮัมมัดดีใจได้แล้วอินนัลลอฮะตะอาลาอาตออุมมะตะกะไลลาตุลกัดรีไลลาตุลกัดรีค็อยรุมินอัลฟิชะรินมุฮัมมัดดีใจได้เลยอัลลอฮ์มอบคือไลลาตุลกัดรให้ประชาชนของท่านแล้วไลลาตุลกัดรค็อยรุมินอัลฟิชะริน